Papa, mama wil een popje. <laughs> โอ้ เนาะเราไม่เคยได้เราไม่มีของเล่นแบบนี้สมัยเด็กนะคะ โอ้ เรามาดูของเล่นนะคะ อ่ายาดาอยากได้ เกอร์เกินเชียอ่าก็คือทำอาหารนะคะในครัวโหราคาพี่น้องจ๋า ห้าสิบสี่ยูโรเก้าห้านะ อันนี้กัสซ่ากัสซ่า นี่ดูราคานะคะ มา เดินแผนกของเล่นเด็กๆนะคะ ตุ๊กตาเต็มบ้านแล้วไม่เอาแล้วนะคะ นี่เลย <laughs> หมีก็เยอะแล้ว เด็กๆบอกไม่เอาตุ๊กตา ของเล่นเด็กไม่ใช่ถูกๆนะพี่น้องจ๋า อืมดูตามราคาแต่ละตัว เนาะ อืม นี่ มาแผนกเด็กๆก่อนนะคะ นี่ของลูกชายยิ่งชิ้นใหญ่เลย อือฮึ
Sherry, hier. Dezelfde. Kan beter daar bestellen, ik kom er gratis nog thuis brengen.
โอเค โอเค good.
twaalf euro goedkoper, voor hetzelfde.
Ja, order maar dan. ตามไปนะคะ อันนี้ที่ยาดาอยากได้เนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูของ ลูกชายนะคะ ของเล่นเด็กอ่ะไม่ใช่ถูกเลย โอ้โห สองพันสามพัน พี่น้องจ๋า แต่คริสต์มาสเนาะ ก็อยากให้เขา happy นะคะ ตามไปจ้า Twee gulden อืม เราถือกล้องเองก็จะได้ประมาณนี้นะ นะ อันแก๊กฟอร์มักซิมโอ โอเค อ่าห้าสิบกว่ายูโรของผู้ชาย
Zie je?
อ่า
De kleur is mooi.
อืม Ik weet niet.
ทดลองแล้วนะคะ ของขวัญวันนี้ ให้เลือกเองเลย บ้านนี้ซื้อของขวัญจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับซื้อของให้สามี ไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่ต้องเป็นที่ซื้อไปให้ เพราะว่าถ้าไม่ถูกใจ นางก็จะไม่ใส่เนาะ It's okay.
Video, dat is maar niet in de camera.
Die is cadeau mama geven. Show na keer jouw cadeau. Eentje นะ เอาแค่หนึ่งคู่อะ <laughs> เออให้เลือกนะคะ อันนี้ของขวัญเมียจะซื้อให้นะวันนี้ โอ้ยเขาบอกว่าเธอพูดบนวิดีโอแล้วเธอต้องจ่ายนะวันนะ กลัวเมียไม่จ่ายพี่น้องจ๋า ฝรั่งขี้นกค่อยอ่ะ Eentje นะมันนี่อีกันนี่ทเวปตาเลยนะ <laughs> แค่คู่เดียวดิ เออ สวยดี สวยสวยสวย หล่อปะป้าหล่อ อืม ดีใจใหญ่เขาบอกเธอพูดแล้วนะว่างั้น <laughs> เอ้ยคักหลาย <laughs> ดูหนังดีใจพี่น้อง <laughs> โอเค จะเหมือนผู้หญิงนะคะ ซื้อของถ้าไม่ชอบจริงๆก็จะไม่เอาเนาะ ไม่ว่าเสื้อผ้าหรืออะไร จะประมาณนี้นะคะ ไอ้ยาวยายจ๋า <laughs> โอเค เราจะมาดูของขวัญให้ลูกสาวนะคะ ที่มีประโยชน์เนาะ นางย้ายบ้านเห็นนางบ่นว่า อยากได้เตารีดแบบไอน้ำ จะซื้อไปให้คริสต์มาสนางยังไม่รู้นะคะ นี่เลย แบบโมเดลสวยงาม ราคาก็โอเคอยู่นะคะ ของรุ่นเดียวกับของยายจ๋า แพง เอารุ่นนี้แหละเนาะ อ่า สมกับราคานะคะ เอาสีน้ำเงินหรือสีแดงดีพี่น้องจ๋า รอรับของชิ้นใหญ่นะคะ ของขวัญของลูก อันนี้ของขวัญลูกสาว อืม วันนี้ start begin นะรับของขวัญโอ้ก็ได้มา มาแล้วมาแล้ว ตื่นเต้นนะคะ ของแพงด้วย
Bij de kassa of zit dat drinken? Oké, prima, dankjewel.
รัตชินกิวัตอี เย่เย่ของขวัญคนป่วยนะคะ นี่เลย ของ โอเค ตามไปจ่ายเงินนะ จ่ายเงินแล้วนะคะ เรียบร้อย อืม ออกมาข้างนอกแล้วป๊าป๊า happy สุดๆ วันนี้หม่าม้าเป็นคนจ่ายเงินพี่น้องจ๋า <laughs> ของขวัญนะคะ เนาะ เห็นไหม นี่แหละคือสิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีเงินอยู่ในมือ อืม
Uh,
เราก็จะ
drie uur wachten.
Ja, waarom?
Dan ga ik de auto halen.
Naar hier?
Ja.
โอเค
Goed.
Ja, goed. <laughs> สามีบอกว่าฝนตกรออยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาจะไปเอารถมารับนะคะ นี่เลย วันนี้ได้ของขวัญให้ลูกด้วยเนาะ ของยาดาบอกว่าที่นี่มันแพง ไว้สั่งเว็บไซต์นะคะ ก่อนคริสต์มาสก็จะได้พอดีตามที่เขาต้องการเนาะ ก็คือครัว เนาะ นี่เบาตัวเลยวันนี้ ย่อมย่อมสองร้อยกว่ายูโร <laughs> ไม่เกี่ยวกับค่าอาหารเลยนะคะ ของขวัญคริสต์มาสสำหรับยายจ๋าจกกระเป๋าจ่ายเอง <laughs> แต่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เขาออเดอร์เองนะคะ อันนี้ไม่ไหวเนาะ แค่นี้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยแล้วอะของคุณลูกชายนะคะ เพราะพ่อเขาสัญญาตั้งแต่ป่วย ผ่าตัดไส้ติ่ง <laughs> ก็จะเอาไว้เตรียมห่อคริสต์มาสนะคะ สรุปว่าสามีเอารองเท้าคู่เดียว เกรงใจเมียว่างั้นห้าสิบกว่ายูโรเนาะ ทีนี้เรามาลุ้นกันว่าคริสต์มาสยายจ๋าจะได้ของขวัญอะไรจากสามีจากลูกนะคะอ่าคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะช้อปปิ้งแมคโคร นี่แหละคือ สิ่งหนึ่งที่สามีบอกโหวันนี้เมียจกการ์ดให้จ่ายเงินนะคะ <laughs> ดีใจมาก โอ้โห นางคิดมากคิดแล้วคิดอีก จะเอาทั้งสองคู่เลยนะ นี่แหละค่ะ ก็คือคุณค่าในสิ่งที่เราทำได้นะคะ การอยู่กับสามีใช่ว่าเราจะอยากได้เขา อยากได้ของเขาเพียงอย่างเดียว เราก็ต้องกระตุ้นให้เขาเห็นว่า เราก็เป็นผู้ให้ได้เช่นกัน เป็นบางครั้งค่ะนะคะ บางเวลาเท่านั้นเนาะ มันก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาสร้าง ลุกขึ้นมานะคะ ทำงาน มีเงินในกระเป๋าตัวเอง มีบัตรเครดิตนะคะ มีสิ่งที่เราสร้างได้เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าคิดว่าหารครึ่งต่อครึ่ง ยายจ๋าก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ อเมริกันแชร์เนี่ย ยายจ๋าคนไทยนะคะ <laughs> ของขวัญที่นี่ไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์ เพราะเหตุผลสามีไม่เหมือนเขานะคะ ถ้าเราซื้อให้เองเนี่ย เขาก็จะไม่ชอบในสิ่งที่เราต้องการเช่นกัน เหมือนกับพูดคุยไว้ เออ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้เมื่อไหร่ แต่เขาก็ซื้อสิ่งที่เราชอบให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ออกจากแมคโครแล้วกลับบ้านนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้กระเป๋าบานละสองร้อยกว่ายูโรนี่ใช่ย่อยเลยอ่ะ โอ้ย <laughs> ความสุขทางใจในช่วงเดือนธันวานะคะ เป็นเดือนที่จ่าย เป็นเดือนที่สร้างความสุข เป็นของขวัญให้เด็กๆเนาะ ลูกๆและก็ครอบครัวด้วยจ้า